ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเราเทรดเดอร์มือโปรรู้กันได้ยังไงครับว่าราคาจะไปถึงจุดไหนหรือว่าจุดไหนควรขาย คลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันครับ กด save คลิปนี้ไว้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราขยาย time frame เป็น time frame ที่ใหญ่นะครับ เช่น เอช โฟร์ กับ ดี หนึ่ง ครับ ให้เราเปลี่ยน time frame ครับ พอเราเปลี่ยน time frame นะครับ เราจะเห็นกรอบรูปแบบที่มันใหญ่ขึ้นครับ หลังจากนั้นครับให้เราตีเส้น trend line นะครับ หากรอบของราคาครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะได้กรอบราคาแล้ว เราจะรู้แล้วว่าแนวรับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับสองโซนนะครับ แนวต้านอยู่ด้านบน ในกรณีที่เรา buy ตรงนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าราคาจะไปถึงได้ตรงไหน หลักการมันก็ง่ายนิดเดียวครับ มันจะวิ่งกลับไปหา retest แนวต้านเดิมที่เคยมีอยู่ครับ เราเห็น สอง จุดตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เมื่อมันเกิดแนวรับ test ที่ สาม มันจะเป็นยังไง มันก็จะวิ่งออกกรอบนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ ตรงนี้คือจุดที่เรา buy นะครับ มันก็จะวิ่งเบรกกลับไปแบบนี้ครับ ทีนี้ครับเราจะเลื่อนดูกราฟกันนะครับ ว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบไหน เห็นไหมครับ มันมีการวิ่ง retest แบบนี้เหมือนที่ผมทำตัวอย่างให้ดู และนี่คือเทคนิคง่ายๆครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่าราคาจะไปถึงจุดไหนได้ ก็คือการขยาย time frame ที่ใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็ย้อนแท่งย้อนหลังดูนะครับ ว่ามันมีโซนตรงไหนที่เป็นแนวต้านเก่านะครับ หากรอบของราคาให้เจอแบบนี้ครับ และเราจะรู้ได้นะครับว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปทางไหน เหมือนเราออกเรือครับ และเรามีเข็มทิศครับ เราจะรู้ทิศทางของมันครับ